สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ อัเวลา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านดงเค็งนวัฒนาอุปถัมภ์ครับ วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านดงเค็งนวัฒนาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ไปกันเลยครับ โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดหกหก หมู่สี่ ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีพื้นที่ประมาณ สิบสอง ไร่ครับ สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีน้ำเงินขาว และมีความขวัญของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้ ผู้ความดี ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับ และมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านดงเค็งนวัฒนาอุปถัมภ์เปิดการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมินทรายชัยาจิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ได้ใช้นวัตกรรม To Us ในการขับเคลื่อนนโยบาย สพฐวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สี่ ด้าน คือด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ การดำเนินงานตาม เก้า จุดเน้น รวมถึงนโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ซึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายในครั้งนี้ ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายให้บรรลุเป้าหมายคือ คณะครูและบุคลากรต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน มีองค์ประกอบ สี่ ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และกำหนดจุดเน้นในการดำเนินงาน เก้า จุด ดังนี้ โรงเรียนคุณภาพ ด้านความปลอดภัย หนึ่ง โรงเรียนมีผู้รับผิดชอบ หลักในการกำกับด้านการลดความเสี่ยง และมีความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง โรงเรียนมีการวางแผนการรักษาความปลอดภัย การดูแลช่วยเหลือ และการให้ความคุ้มครองนักเรียนและบุคลากร สาม โรงเรียนมีการจัดระบบการลดความเสี่ยง โดยการมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนคุณภาพ ด้านคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ เน้นการปฏิบัติจริง สอง โรงเรียนมีระบบการกำกับติดตาม ประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ สาม โรงเรียนมีการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ที่สอดคล้องกับภาวะการปัจจุบัน โรงเรียนคุณภาพ ด้านโอกาส หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ สอง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ สาม โรงเรียนมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพ ด้านประสิทธิภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีการบริหารจัดการตามบริบทความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นได้ สอง โรงเรียนมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งและสร้างสรรค์ สาม โรงเรียนมีการขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โครงการพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบ คน ไม่มีนักเรียนที่ออกกลางคัน การนำนโยบายสู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ จุดเน้นที่ หนึ่ง เร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery ให้กับผู้เรียนทุกระดับชั้น รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน
ดออีดี สออีสี
ผอ
ผออีผี
ฝอ
ฝออีฝี นอ หนองคาย ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น อยุธยา จันทบุรี บึงกาฬ ยโสธร จองกับสระเดียวกัน ดี
จุดเน้นที่ สอง เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform จุดเน้นที่ สาม ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ สามถึงหก ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กพิการที่ค้นพบจากการปักหมุดบ้านเด็กพิการ ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จุดเน้นที่ สี่ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน จุดเน้นที่ ห้า จัดอบรมครูโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ควบคู่กับการให้ความรู้ด้านการวางแผน และการสร้างวินัย ด้านการเงินและการออม เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินครู จุดเน้นที่ หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน Assessment for Learning ทุกระดับ
เอหนึ่งสระแอ เบแอเกแบก ยูหนึ่งสระอะ เบอะเกบะ โอหนึ่งสระอ เทออมทอม โอหนึ่งสระอ เบอเอบอย
จุดเน้นที่ เจ็ด ยกระดับคุณภาพของนักเรียนประจำพักนอน สำหรับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่สูง ห่างไกล และถิ่นทุรกันดาร โดยโรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนเดินทางไปกลับ จุดเน้นที่ แปด มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ
นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะคะ
Unit one. Cell. Hello.
Hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I hope that you are too.
สวัสดีครับเด็กๆ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับก่อนครูกอล์ฟวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรื่องของการลบนะครับ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย การหาผลลบของจำนวนสองจำนวน โดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจาก
จุดเน้นที่ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการกระจายอำนาจและใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง โดยการจัดสรรกรอบวงเงินงบประมาณ บล็อกแกรนท์ ตามหลักธรรมาภิบาล ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ สู่การปฏิบัติตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า จุดเน้น และนโยบาย สิบห้าบวกหนึ่ง วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โดยมีเป้าหมายในการปลูกฝังให้เด็กๆ มีเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาการทั้งสี่ด้านอย่างสมบูรณ์ ทำให้เด็กรู้จักการคิด วิเคราะห์ สืบเสาะหาคำตอบด้วยตนเอง ส่งผลให้นักเรียนชั้นปฐมวัยกล้าแสดงออกมากขึ้น และยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยได้รับการสนับสนุนและบูรณาการเรียนรู้จากผู้ปกครองนักเรียนเป็นอย่างดี
Two, three, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. กอไก่สระอา
กอไก่สระอากอ
กออากา
เอออ่านแห้ง
ตอเต่าสระอา
ตออา
ตออาตา ออ่างสระอา
อสะกดออา
ออา
ออาอา
ออาอา
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ได้ใช้นวัตกรรมจากโรงเรียนบ้านหนองแก ในการฝึกอ่านเขียนภาษาไทย และการอ่านออกเสียงโฟนิกส์ในภาษาอังกฤษ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น นักเรียนฝึกสะกดคำจากสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ฝึกอ่านจับใจความและทดลองทำข้อสอบต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมกับการสอบในระดับต่างๆ จากกิจกรรมเหล่านี้ทำให้นักเรียนรู้จักคิดการวิเคราะห์
ทดสอบของนักเรียนออกมาในระดับดี
และชินกับการทำข้อสอบ โดยไม่มีอาการตื่นเต้น สมาธิดีขึ้น ทำให้ผลการทดสอบของนักเรียนออกมาในระดับดี
นอแองอแนง ดอแองอแนง ทอแองอแทง จอแองอแจง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องนิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้น หนูตัวหนึ่ง ขึ้นไต่ข้าม
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาความคิดและสติปัญญา ให้คิดอย่างมีเหตุผล คิดเป็นระบบ มีระเบียบแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ได้อย่างมีเหตุผล คิดเป็นระบบ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ใช้ความคิด และวิเคราะห์อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสมองและความรู้ มีการวางแผนในการทำกิจกรรม และสามารถปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น เมื่อมีกิจกรรมที่ต้องทำเป็นกลุ่ม เช่น การแข่งขันครอสเวิร์ด การแข่งขันเกมบิงโก เป็นต้น โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครูเข้าร่วมอบรมการพัฒนาครู ด้านการสอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แบบโฟนิกส์ ของโรงเรียนบ้านหนองแก และนำมาประยุกต์ใช้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้ โดยใช้สีเป็นตัวกำหนดบทบาทขั้นตอนในการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ หลังจากการทดลองใช้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง และเข้าใจในขั้นตอนการสะกดคำ นักเรียนสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ดีขึ้น
เอหนึ่งสระแอ เชแอเทแชท คุย เอหนึ่งสระแอ เคแอหนึ่งแคนกระป๋องหรือสามารถ
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีความเสียสละ บำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ส่วนรวม เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นผู้ที่ปฏิบัติด้วยตนเอง ตั้งแต่ศึกษา วิเคราะห์ วางแผน ปฏิบัติตามแผน ประเมินและปรับปรุงการทำงาน โดยเน้นการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ยอมรับและให้ความเคารพ ให้เกียรติผู้อื่น และเพื่อนมนุษย์ทุกคน รวมทั้งธรรมชาติและสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ ให้ความสำคัญและตระหนักในการพัฒนาด้านคุณธรรมของนักเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมสามประการคือ มีวินัย มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง โดยโรงเรียนมีการจัดโครงการคุณธรรม โดยจัดอบรมนักเรียนสองช่วงชั้น อบรมนักเรียนเรื่องการมีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา มีมารยาท มีความซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบ โดยบูรณาการใช้กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะมากขึ้น และใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เจ็ด โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้ ความเข้าใจ ในทักษะพื้นฐาน ด้านกีฬา ด้านดนตรี และทักษะด้านอาชีพ นักเรียนสามารถนำเอาความรู้ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผ่านกิจกรรมการแข่งขันและเกมต่างๆ เช่น การแข่งขันครอสเวิร์ด การแข่งขันบิงโก เกมภาษาอังกฤษ การแสดงละคร และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม รู้จักคิดวิเคราะห์ และนำสิ่งต่าง ๆ ที่อยู่รอบตัว มาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่เน้นนักเรียนได้แสดงศักยภาพและลงมือปฏิบัติตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ทั้งยังพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริบทของชุมชน ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนแอร์ คือ นักเรียนเรียนผ่านมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และแบบออนแฮนด์ คือ นักเรียนเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ ใบความรู้ ใบงาน ในรูปแบบผสมผสาน โดยครูได้รายงานการสอนเป็นรายสัปดาห์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อทราบถึงผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน และปัญหาระหว่างการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันอีกครั้ง โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ ได้จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเป็นระบบ ที่สถานศึกษาร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสม เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน มีการกำกับติดตามความก้าวหน้าของการปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากผู้บริหารสถานศึกษา และประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสร้างจิตสำนึกให้เห็นว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นความรับผิดชอบร่วมกันทุกคน
Okay, bye. See you tomorrow. Sit down. Okay. เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพิ่มความยืดหยุ่นของโครงสร้างเวลาเรียน และความหลากหลายของรูปแบบการเรียน ตามความจำเป็นและศักยภาพของผู้เรียนและผู้ปกครอง ซึ่งสามารถบูรณาการเรียนรู้เข้ากับทักษะชีวิตที่นักเรียนปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
นโยบายที่ สิบสอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ ได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามระบบมาตรฐานความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้มีความสมบูรณ์พร้อม ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนทักษะในการดำรงชีวิต
L Love ครูให้ความรัก ความเอาใจใส่นักเรียน O Opportunity มีโอกาสทางการเรียนที่ทัดเทียมกัน V Value มองเห็นคุณค่าของนักเรียนถึงแม้จะแตกต่าง E Enough สร้างความตระหนักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ มีระบบการจัดการเรียนรวมอย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนและพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาของนักเรียนพิเศษเรียนรวมร่วมกัน มีการ พี แอล ซี ระหว่างผู้บริหารกับคณะครู ครูผู้สอนกับครูผู้สอน และครูผู้สอนกับผู้ปกครอง เพื่อหาแนวทางการพัฒนาและแก้ปัญหาร่วมกัน จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีการนิเทศกำกับติดตามการประเมินผลการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำต่างๆ จากผู้บริหารสถานศึกษา
นโยบายที่ สิบสี่ เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ จัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน นำมาประยุกต์ใช้กับการเรียน การสอน และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความพอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ได้ปรับภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนและห้องเรียนให้สวยงาม เป็นระเบียบและปลอดภัยสำหรับนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้สวยงาม น่าอยู่น่าเรียน จัดพื้นที่การเรียนรู้ต่างๆให้น่าสนใจ เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เป็นการกระตุ้นสมองให้มีการพัฒนาที่ดี โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดมุมต่างๆในโรงเรียนและห้องเรียน นักเรียนยังสามารถพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง จากมุมต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน เมื่อนักเรียนมีส่วนร่วมในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำให้นักเรียนรู้สึกหวงแหน รู้จักเก็บ รู้จักดูแลรักษาทรัพย์สินที่ใช้ร่วมกันมากขึ้น
โรงเรียนบ้านดงเค็งนำวัฒนาอุปถัมภ์ รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ดอกเตอร์นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการตรวจราชการ การเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนในกลุ่ม พื้นที่การบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า